สวัสดีครับผมนะฮะมาพี่น้องเอ้ยวันนี้อยู่ในป่าหญ้าเลยครับผมนี่ เอาของในป่ามาฝากพี่น้องอีกแล้วครับผมคลิปนี้ไม่ต้องคุยเยอะครับใครหาดอกสิบแปดนิ้วสวยๆครับผมนี่ ดอกอินทนนท์ครับพี่น้องนะฮะนี่สวยครับผม ดอกละ สองพัน บาทครับพี่น้องนี่เด้อ นี่ครับผมไม่สวยนี่ให้ติกำนันเลยครับผมนี่พี่น้องเอ้ยมาเลือกเอาเด้อมีสี่ดอกครับ นะฮะ แล้วก็มาที่ดอกอินทนนท์เหมือนกันครับแต่ว่าตัวนี้ ยกเซตมาเลยครับผมทำได้สวยมากครับผมนี่นะฮะยกสไปเดอร์อะไรทำมาหมดหมดเลยครับผมสวยๆเลยครับตัวนี้กระดาษกระเดิดอะไรมาหมดเลยตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับมีอยู่สองดอกเด้อ นะครับแล้วก็มาที่มรกตครับพี่น้องนะฮะตูดเขียวแต่สติกเกอร์ หนูเอาไปกินครับผมนะฮะกนอริโอโตซี่นะครับผมนี่นะฮะตัวนี้ก็เนี่ยครับผม ได้อยู่นะนี่ นะฮะ เหมือนจะเสียงแคทๆนิดหนึ่งหยีไม่เบียดออกแค่นี้ครับผมเนี่ยเปิดได้อยู่ครับผม เดิมๆครับผมตัวนี้เก้าร้อยห้าสิบ บาทครับผมตัวนี้ดอกละเก้าร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับผม อ่ะมาที่ดอกสิบห้านิ้วอู้วันนี้ขายอยู่ในป่านี่แหละ นะฮะ เค สองสอง ครับพี่น้องนี่นะนี่นี่นี่ รอจะนับเลยครับผมตัวนี้เก้าร้อยวัตต์นะฮะดูสภาพครับผมตูดนี่งามๆแบบนี้นี่หน้าดอกครับ นี่อ่ะให้ดูมุมนี้ครับผมเดี๋ยวปิดก่อนปิดแฟลชนี่ครับดูอะ ผมยังไม่ปัดนะนี่นะครับตัวนี้ ดอกละ เก้าร้อยแปดสิบ บาทครับผมนะฮะ ดอกละเก้าร้อยแปดสิบ บาทครับพี่น้องนี่ โอ้สวยครับผมเก้าร้อยแปดสิบ บาทจะมี เค สองสอง ทั้งหมดสี่ดอกนะครับแล้วก็จะมีรุ่นนี้ครับพี่น้องนะฮะเท่ากันครับผมเก้าร้อยแปดสิบ บาท นะครับนี่ตัวนี้นะครับผม K อ่า เค เอ สองสอง อะไรไม่รู้อ่ะอืมนะฮะขายในป่ากันนี้เลยอันนี้ก็เก้าร้อยแปดสิบ บาทเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะฮะมีตัวนี้สองแล้วก็จะมีตัวโครงโลแบบนั้นสี่นะครับผม แล้วก็มาตัวนี้ครับผมประหยัดหน่อยครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น โครงปั๊มแต่สภาพพี่น้องดูวะนี่ เออเมืองเกลือเลยครับผมละออจะนับเลยครับนี่ นะฮะตัวนี้ดอกละเท่าไหร่ดีอ่ะ อีแปดร้อยห้าสิบพอหนอไหมนะอืมนี่ครับผมสวยๆเลย นี่ครับผมไม่สวยนี่ให้ติกำนันเลยครับ ตัวนี้แปดร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องอันนี้จะมีทั้งหมด อ่าแปดดอกครับผมนะแปดดอกนี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับสินค้าอยู่ในป่าครับวันนี้ <laughs> โอ้นะฮะ มาจากไหนไม่รู้มาขายในป่าเลยครับผมนี่นะฮะ เก้าร้อยแปดสิบเออนะครับผม แล้วก็อ่าตัวนี้ยี่ใช่ไหมเก้าร้อยแปดสิบไหมเออใช่เลยนะครับส่วนตัวนี้แปดร้อยห้าสิบ โอ้ลงราคาเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> วิ่งมาเลยอืมนะครับผมนี่เด้อพี่น้อง นะฮะสวยๆเลยครับอันนี้ดอกละเก้าร้อยห้าสิบเด้อนะครับผมส่วนตัวนี้ยกเซต หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับส่วนตัวนี้เดิมๆ สองพัน บาทครับชื่นชอบจวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องอันนี้จะเป็นในส่วนของตู้ บี วี แฟดเด้อนะครับผมเออถ้าเขมรบ้านผมถ้าตู้อะกี่บานงอยรอคลังเลยนะครับเป็น พี เค Music ครับผม บี วี ครับนี่พี่น้องดูอะนี่ โอ้นะฮะ สวยกว่านี้ก็เมียผมแล้วล่ะครับสวยน้อยกว่าเมียผมนิดนึงครับตู้ลำโพงตัวนี้ครับผมนี่มือจับเหล็กครับผม นะฮะเป็นตู้แฝดสิบแปดนิ้วเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับด้านหลังมีเป็นของลีดครับผมอู้ แจ๋วนะฮะเปิดหลังด้วยครับผมนี่ นะฮะใครหาอยู่ครับผมมีทั้งหมด สี่ใบครับผมใบละ สองพันหนึ่งร้อย บาทแค่นั้นเลยเอากำไรร้อยเดียวลงทุน สองพัน คุ้มไหมนี่ <laughs> โอ้ นะฮะลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะฮะผู้ลงทุนควรตรวจสอบก่อนใช่ไหมพี่น้องนะครับ บี วี แฟดนะครับผมตัวนี้สวยมากพี่น้องนี่นะครับผมแจ๋วเลยครับผมมีทั้งหมดสี่ใบเด้อใครที่หาอยู่ครับจวดเลยเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด หก เจ็ดนะครับผมมารับเองก่อนเด้อนะครับผมยังไม่มีเวลาส่งให้ที่เมืองบุรีรัมย์เด้อไปแล้วครับผมสวัสดีครับไปเร็วมาเร็ว